เด็กหญิงรักษมนภูทองขาว เด็กหญิงณภัสสรชัยพา เด็กหญิงอรวรรณขจรฤทธิ์ เด็กหญิงภัทราวดีพงผู้ เด็กหญิงอัญชิสาเกตสมบูรณ์ เด็กหญิงอาริยาวิมุกตลบ เด็กหญิงภัควดีวิเชียร เด็กหญิงสิริธิดาแดงคอนบุรี เด็กหญิงสิริวิมลสุวรรณา เด็กหญิงปิยพร